ความซาบซึ้งดื่มด่ำในรสพระธรรมที่สมภารวัดป่ามะม่วง ได้อัญเชิญมาเป็นเครื่องปลอบประโลมใจ ทำให้คณะผู้แสวงบุญทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์สามารถมองเห็นความจริงของชีวิต จึงทำใจได้กับกลิ่นอันไม่น่าพึงปรารถนานั้น แม่ชีป่วนซึ่งเป็นต้นเหตุของเรื่องเกิดความรู้สึกว่าเป็นหนี้บุญคุณท่านพระครู เพราะตั้งแต่มาจาริกบุญในแดนพุทธภูมินี้ ยังไม่เคยมีพระรูปใดพูดให้สบายใจ และซาบซึ้งในคำที่ทรงสอนของพระบรมศาสดา ได้เหมือนหลวงพ่อองค์นี้ แม่ชีรู้สึกเหมือนมีบุญมหาศาล เพราะนอกจากจะมีโอกาสมาอินเดียแล้ว ยังได้มาพบพระภิกษุที่เพียบพร้อมด้วยศีลาธิคุณ ที่หาได้ยากในยุคปัจจุบัน หลวงพ่อ ฉันขอขอบพระคุณที่เมตตาฉัน ฉันรู้สึกสบายใจสบายกายอย่างที่ไม่เคยเป็นเช่นนี้มาก่อน แม่ชีไหว้ท่านพระครู ด้วยรู้สึกซาบซึ้งในพระคุณ จากนั้น จึงหันไปอวยพร ให้พรผู้นำทัวร์ ขอให้เจริญเจริญเถิดนะแม่คุณ ที่อนุญาตให้ฉันมาด้วย ทัวร์ไหนๆเขาก็พากันรังเกียจคนแก่อย่างฉัน เพิ่งจะมีทัวร์นี่แหละที่เมตตาให้ฉันมาด้วย ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ช่วยกันได้ก็ช่วยกันไป แล้วแม่ชีไปครบสี่แห่งหรือยัง ผู้นำทัวร์ถาม ยังเลยจ้ะ ก็อย่างที่บอกแล้วว่าไม่มีทัวร์ไหนเขาเมตตาฉันเหมือนทัวร์นี้ อันที่จริงแม่ชีป่วนขอมาแค่วัดไทยนาลันทาเท่านั้น แต่เมื่อเห็นว่า คณะผู้แสวงบุญที่มากับทัวร์นี้เป็นคนมีเมตตา จึงอยากขอร่วมเดินทางไปนมัสการสังเวชนียสถาน ให้ครบสี่แห่ง หากก็ไม่กล้าเอ่ยปาก แล้วอยากจะไปกับพวกเราไหมล่ะ โยมผ่องใสใจบุญ ถาม หากแม่ชีอยากไป ก็ จะออกค่าใช้จ่ายให้ ทำบุญกับพระยังทำได้ ทำไมจะทำบุญกับชีบ้างไม่ได้ ฉันไม่มีเงินหรอกจ้ะ แม่ชีตอบน่าสงสาร ไม่มีเงินแล้วมาได้อย่างไรล่ะ ฉันหมายถึงมาจากประเทศไทยน่ะ แม่ชีคงไม่บอกว่าเดินมาหรอกนะ ฉันมาเครื่องบินจ้ะ ลูกสาวเขาให้เงินมา แต่ว่าตอนนี้ใกล้จะหมดแล้ว ที่ว่า ไม่มีเงินฉันหมายถึงว่า ไม่มีเงินจ่ายค่าทัวร์น่ะ โยมผ่องใสจึงสรุปว่า ไม่เป็นไร ถ้าแม่ชีอยากไปฉันจะจ่ายให้เอง อยากไปไหมล่ะ อยากจ้ะ ขอบคุณเหลือเกิน สาธุ ขอให้เจริญเจริญเถอะนะ แม่ชียกมือขึ้น สาธุ แล้วแม่ชีจะกลับพุทธคยาอย่างไรล่ะ เพราะเราไม่ได้ย้อนกลับไปพุทธคยาอีกนะ จะบินกลับทางบอมเบย์ ผู้นำทัวร์บอกกล่าว ไม่เป็นไรจ้ะ ทิ้งฉันไว้ที่วัดไทยสาวัตถีก็ได้ ฉันรู้จักหลวงพ่อฤาษีดี ถ้ามีพระมาจากพุทธคยาฉันก็จะขอกลับมากับท่าน เป็นอันว่าแม่ชีป่วนได้รับอนุญาตให้เดินทางร่วมกับคณะผู้แสวงบุญ โดยโยมผ่องใสจะออกค่าใช้จ่ายให้ เมื่อรถวิ่งเข้าเขต นครราชคฤห์ มัคคุเทศก์จึงเริ่มบรรยาย พระคุณเจ้าและญาติโยมทั้งหลาย บัดนี้เราเข้าเขตนครราชคฤห์แล้ว ในครั้งพุทธกาล นครราชคฤห์เป็นเมืองหลวงของแคว้นมคธ เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์มาก มีพระเจ้าพิมพิสารเป็นกษัตริย์ปกครอง พระเจ้าพิมพิสารทรงเป็นพระราชาพระองค์แรก ที่หันมายอมรับนับถือพระพุทธศาสนา เมืองนี้มีภูเขาเยอะจัง แม่ชีป่วนพูดขึ้น พระมกุเทศจึงอธิบายขยายความว่า นครราชคฤห์ เป็นเมืองที่ล้อมรอบด้วยภูเขาห้าลูก จึงได้รับสมญาว่าเบญจคีรีนคร แปลว่า นครที่ล้อมรอบด้วยภูเขาทั้งห้า ซึ่งได้แก่ ปันทวบรรพต คิชกูฏบรรพต เวภารบรรพต อิสิคิริบรรพต และ เวปุละบรรพต คำว่าบรรพต แปลว่าภูเขา มีใครตอบได้บ้างว่า ในบรรดาภูเขาทั้งห้าลูกนี้ ลูกไหนเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา ไม่มีผู้ใดตอบ ท่านจึงถามท่านพระครู คิชกูฏ เวภาระ และ เวปุละ คิชกูฏเกี่ยวข้อง ในแง่ที่เป็นที่ตั้งของพระคันธกุฎี ซึ่งอยู่บนยอดเขา ลดหลั่นลงมาก็จะเป็นถ้ำสุกรขาตา ที่ที่พระสารีบุตรเถระบรรลุอรหัตผล เพราะว่าฟังพระธรรมเทศนา ชื่อเวทนาปริคหสูตร ซึ่งพระพุทธองค์ทรงแสดงแก่ปริพาชกที่ชื่อ ทีฆนักขะ อคิเวสนโคต ผู้เป็นหลานของท่าน ท่านกำลังถวายงานพัดแด่พระพุทธองค์อยู่ แล้วก็ได้ฟังอย่างตั้งใจ พร้อมกับกำหนดจิตพิจารณาไปตามกระแสพระธรรมเทศนานั้น จนกระทั่ง ได้บรรลุพระอรหันต์ ส่วนหลานชายของท่านได้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล ได้ยินคำว่าโสดาปัตติผล โยมเสงรู้สึกเย็นวาบซาบซ่านทั่วสารพางกาย โดยไม่รู้สาเหตุ บุรุษผู้นี้ ไม่เคยเรียนปริยัติทั้งที่ไม่เคยปฏิบัติกรรมฐาน จึงไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น คือปีติอันมีชื่อว่า ภรณาปิติ นอกจากท่านพระครู ไม่มีผู้ใดรู้ว่าโยมเสง จะมาได้ ของดีที่แดนพุทธภูมิ ในการมาครั้งแรกนี้ เขาจะเวียนว่ายวกวนเพราะความหลงในสงสารอีกไม่เกินเจ็ดชาติ ส่วนภูเขาเวภาระ มีความสำคัญหลังจากที่พระบรมศาสดาเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วสามเดือน คือเป็นที่ที่พระอรหันต์ห้าร้อยองค์ มาประชุมกัน ทำปฐมสังคายนา ณ ถ้ำสัตบัญคูหา โดยมีพระมหากัสสปะเถระเป็นประธาน พระอานนทเถระ ผู้ซึ่งเพิ่งบรรลุอรหัตผล และได้ดำดิน มาปรากฏในที่ประชุม เพื่อทำหน้าที่วิสัชนาพระสูตร ขณะที่พระอุบาลีเถระ เป็นผู้วิสัชนาพระวินัย แล้วพระโมคคัลลาพระสารีบุตรไม่ได้เข้าประชุมด้วยหรือคะหลวงพ่อ แม่ชีป่วนถาม ถ้าท่านยังอยู่ก็คงจะมา แต่บังเอิญ ท่านทั้งสองปรินิพพานไปเสียก่อน ปรินิพพานก่อนพระพุทธเจ้าไม่นานนัก เลยไม่ได้มา ท่านพระครูตอบ พอดีกับรถแล่นผ่านตะโปธาราม ซึ่งเป็นบ่อน้ำร้อนธรรมชาติ มีผู้คนกำลังอาบน้ำกันอยู่ พระรถสุคนจึงถามขึ้นว่า นั่นเขากำลังอาบน้ำตกกันเหรอครับ พระเจริญจึงขอไมโครโฟนจากท่านพระครูและอธิบายว่าที่ท่านเห็นนั้นเขาเรียกว่าตโปทาราม ก็เป็นที่อาบน้ำของคนวรรณะต่างๆ เขาเชื่อกันว่าน้ำที่ตโปทารามเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ จึงได้พากันมาอาบ ลองสังเกตดูจะเห็นการแบ่งชั้นวรรณะของคนอินเดีย แม้ในเรื่องการอาบน้ำ อย่างพวกที่อาบตรงชั้นบนสุดนั้น ก็คือพวกพราหมณ์ พวกวรรณกษัตริย์ อาบต่อจากวรรณพราหมณ์ ถัดลงมาก็เป็นวรรณแพทย์ ส่วนวรรณสูตรอาบส่วนล่างสุด ซึ่งน้ำที่อาบก็ไหลมาจากข้างบน และผ่านการอาบของคนวรรณพราหมณ์ กษัตริย์ แพทย์มาแล้ว สรุปคือวรรณพราหมณ์ได้อาบน้ำบริสุทธิ์จากธรรมชาติ เพราะยังไม่ได้ผ่านการอาบของคนวรรณะอื่น แสดงว่าวรรณกษัตริย์ก็ต้องอาบน้ำที่วรรณพราหมณ์อาบแล้วใช่ไหมครับ พระรสสุคนถามอีก ถูกแล้ว เพราะศาสนาพราหมณ์ก็ถือว่าวรรณพราหมณ์เป็นวรรณะที่สูงสุด ในคัมภีร์ของศาสนาพราหมณ์จึงเรียกวรรณะจากสูงไปหาวรรณะต่ำ เป็นพราหมณ์ กษัตริย์ แพทย์ สูตร ส่วนในพระไตรปิฎกซึ่งเป็นคัมภีร์ของพระพุทธศาสนา จะเป็นกษัตริย์ พราหมณ์ แพทย์ สูตร คือกษัตริย์สูงกว่าพราหมณ์ เพราะพวกพราหมณ์ยังต้องให้กษัตริย์เลี้ยง แต่ความจริงแล้วมีลึกซึ้งมากกว่านั้น คือพระพุทธศาสนาไม่ถืออวรรณะเป็นเครื่องแบ่งความดีความชั่ว คนจะดีหรือชั่วไม่ได้อยู่ที่วรรณะ แต่ก็อยู่ที่กรรมหรือว่าการกระทำ ถ้าทำชั่วก็เรียกว่าคนชั่ว แม้จะอยู่ในวรรณะพราหมณ์ก็ถือว่าเป็นคนชั่ว และถ้าพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาจะมาอาบน้ำที่ตโปทารามบ้าง จะอาบตรงไหนคะ เพราะไม่มีวรรณะสังกัด นางสาวสายใยรักถาม สมัยพุทธกาลเมื่อพระเจ้าพิมพิสารทรงยอมรับนับถือพระพุทธศาสนาแล้ว ประชาชนก็พากันนับถือพระพุทธศาสนาตาม การถือเรื่องวรรณะลดลง พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาได้รับการเคารพนับถือมาก เพราะฉะนั้น ถ้าพระสงฆ์ท่านจะสรงน้ำที่ตโปทาราม ประชาชนก็จะรอให้ท่านสงเสร็จเสียก่อน แล้วจึงจะลงไปอาบ แม้แต่พระเจ้าพิมพิสารเองก็ยังต้องทรงรอ เช่นครั้งหนึ่ง พระองค์เสด็จมาสรงน้ำที่ตโปทาราม ครั้นเห็นว่ามีพระภิกษุสงฆ์สรงน้ำกันอยู่ ก็ทรงรอจนท่านสงเสร็จ จึงลงไปสงบ้าง สงเสร็จปรากฏว่าประตูเมืองปิดแล้ว เข้าเมืองไม่ได้จึงไปเฝ้าพระพุทธเจ้า เพื่อขอพระพุทธานุญาตพักด้วยหนึ่งราตรี พระพุทธองค์ก็ทรงสอบถามถึงสาเหตุที่ทำให้พระองค์เสด็จเข้าเมืองไม่ทัน เมื่อพระเจ้าพิมพิสารกราบทูลให้ทรงทราบ พระพุทธองค์จึงทรงบัญญัติเป็นสิกขาบทว่า ให้พระภิกษุสงฆ์สงน้ำสิบห้าวันต่อหนึ่งครั้ง แบบนี้ไม่ร้อนแย่หรือเจ้าคะท่าน แม่ชีป่วนถาม พระมัคคุเทศก์ตอบว่า พระพุทธองค์ทรงเป็นพระธรรมราชา ที่มีสายพระเนตรยาวไกล มีพระทัยสุขุมคัมภีรภาพ ทรงห้ามพระสาวก มิให้สร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชน ไม่ว่ากรณีใดๆ จึงทรงบัญญัติเช่นนั้น ต่อมาเมื่อมีภิกษุมากราบทูลว่าการส่งน้ำสิบห้าวันครั้ง ทำให้ลำบาก ก็ทรงให้ถอนสิกขาบทนั้นได้ เรื่องมีว่าสมัยหนึ่ง พระองค์ประทับที่เมืองโกสัมพี ภิกษุกลุ่มหนึ่งได้รับทูลเรื่องนี้ ทรงมีพระพุทธานุญาตให้ถอนสิกขาบทนี้เสีย แล้วก็ทรงอนุญาตให้ภิกษุสงน้ำทุกวันได้เหมือนเดิม จะเห็นว่าพระองค์ทรงมีพระปรีชาญาณในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างยอดเยี่ยม และทรงรักษาชื่อเสียงของพระสาวก มิให้ประชาชนติฉินนินทา สิกขาบทสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ที่ทรงบัญญัติขึ้น ส่วนใหญ่ก็เกี่ยวข้องกับการประพฤติปฏิบัติ ของพระสาวก หลวงพ่อครับและภูเขาอีกลูกหนึ่งที่หลวงพ่อเอ่ยมาสำคัญอย่างไรครับ เมื่อกี้หลวงพ่อบอกว่ามีภูเขาสามลูกที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา หลวงพ่อเพิ่งบอกมาสองลูก คือคิชกูฏกับ เวภาระ อีกลูกหนึ่งยังไม่ได้บอก พระขุนทศถามท่านพระครู พระเจริญจึง ส่งไมโครโฟนให้พระครูเจริญ ลูกที่ว่านี้ชื่ออะไรท่านจำได้ไหม ท่านพระครูถาม จำไม่ได้แล้วครับ เพราะความจำผมไม่ค่อยดีเท่าที่ควร พระขุนทศตอบ ชื่อเวปุละค่ะ สตรีที่จ้างสามีตอบ เพราะความจำดีกว่าพระขุนทศ ท่านพระครูจึงอธิบายว่า ภูเขาเวปุลละ หรือว่าเวปุลละบรรพต เป็นที่อยู่ของกุมพีรยักษ์ ผู้รักษานครราชคฤห์ แล้วเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาอย่างไรครับ พระคุณทศถามอีก เพราะคำตอบของท่านพระครู ดูจะยังไม่ตรงกับคำถาม เกี่ยวข้องตรงที่ ผมรู้ว่าภูเขาเวปุลละ เป็นที่อยู่ของกุมพีรยักษ์ ผู้รักษาเมืองราชคฤห์ เพราะว่าผมอ่านพระไตรปิฎก เรื่องนี้อยู่ในมหา สมยสูตร ทีฆานิกายมหาวรรค พระไตรปิฎกเล่มที่สิบ ข้อที่สามร้อยสามสิบสี่ หน้าที่สองร้อยหกสิบสาม แบบนี้ท่านคิดว่าเกี่ยวหรือไม่ ท่านย้อนถามพระขุนทศ เกี่ยวครับ เกี่ยวโดยตรงเลยเพราะพระไตรปิฎกเป็นคัมภีร์สำคัญของพระพุทธศาสนา เราจะทราบเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธประวัติ หรือข้อธรรมต่างๆก็จากพระไตรปิฎก ถ้าไม่มีพระไตรปิฎก เราก็จะไม่มีโอกาสได้รู้ แล้วท่านเคยอ่านพระไตรปิฎกบ้างหรือยัง ยังครับ ทำไมถึงยังไม่ได้อ่าน ที่วัดท่านไม่มีญาติโยมถวายหรือ มีครับ แต่สมภารท่านเก็บไว้ในตู้ใส่กุญแจด้วย ผมก็เลยไม่กล้าไปขอกุญแจจากท่าน แล้วท่านเคยเห็นสมภารอ่านบ้างหรือเปล่า ไม่เคยเห็นเลยครับ ผมค่อนข้างแน่ใจว่า ท่านไม่ได้อ่านเพราะตู้พระไตรปิฎก ตั้งอยู่ในโบสถ์ซึ่งห่างจากกุฏิของท่าน ท่านไม่อ่านไม่เป็นไร แต่อย่าเอาไปขายก็แล้วกัน พระคุณทศเผลอ พูดเรื่องที่เป็นความลับ ท่านกำลังจะเอาความลับของสมภารมาเปิดเผยโดยไม่ตั้งใจ หมายความว่าอย่างไร ไม่มีอะไรหรอกครับ หลวงพ่ออย่าสนใจเลย ท่านรีบพูดกลบเกลื่อน จะต้องมีสิ ท่านบอกผมมาเถอะ ยิ่งปิดผมยิ่งอยากรู้ ไม่ใช่เพราะผมอยากรู้เรื่องของคนอื่น แต่ผมอยากรู้ข้อวัดปฏิบัติ ผู้ที่เป็นสมณะ ในพระพุทธศาสนา ใครประพฤติปฏิบัติไม่ถูกต้องตรงตามพระวินัยบัญญัติ ผมจะได้ขอร้องให้เลิกเสีย เพื่อเห็นแก่พระศาสนา ท่านบอกผมมาเถอะครับ แล้วหลวงพ่อต้องเก็บเป็นความลับนะครับ ไม่เช่นนั้น ผมถูกสมภารเล่นงานแน่นอน ข้อนั้นท่านไม่ต้องกังวล ผมจะไม่ทำให้ท่านต้องเดือดร้อน ท่านพระครูรับคำหนักแน่น เหตุนี้พระขุนทศจึงเล่าเรื่องของสมภารวัดท่านว่า สมภารท่านชอบเล่นหวยมากครับ ซื้อทั้งหวยรัฐบาลหวยใต้ดิน เงินทองที่ญาติโยมนำมาทำบุญ ท่านก็เอาไปเล่นหวยหมด บางเดือนแทบไม่มีเสียค่าไฟฟ้า พอเงินหมดท่านก็จะแอบเอาของที่วัดออกขาย มีคนมาซื้อถึงวัด จนผมกลัวว่าวันหนึ่งท่านจะยกเอาพระไตรปิฎกไปขาย อย่างนี้ก็แย่นะสิ ผมว่าบาปทั้งพระทั้งโยมเลย ทำไมเขาทำได้ ไม่เห็นแก่พระศาสนาเลย แล้วพวกชาวบ้านเขาจะรู้หรือเปล่า ชาวบ้านก็บ้าหวยกันเลยแหละครับ พอใกล้วันหวยออก ก็จะพากันมาขอเลขจากสมภาร เสร็จแล้วก็ถูกกินไปตามๆกัน ที่สำคัญก็คือนำเงินกฐินผ้าป่าไปเล่นหวย หมดเงินเป็นแสนๆเลยนะครับหลวงพ่อ ทำไมไม่รายงานให้เจ้าคณะตำบลทราบ เจ้าคณะตำบลท่านทราบดีครับ เพราะท่านสมภารเป็นคณะตำบลเอง ถ้าอย่างนั้นก็รายงานเจ้าคณะอำเภอ ผมไม่กล้าหรอกครับ เพราะท่านเป็นเพื่อนกัน แล้วเจ้าคณะอำเภอเล่นหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ทราบครับ พระคุณเจ้าและญาติโยมว่าอย่างไร เล่นหวยผิดไหม หลวงพ่อว่าผิดไหมครับ ท่านถามหลวงพ่อวัดดอนเมือง ผมเคยนั่งรถไฟผ่านถนนราชดำเนิน มีพระเดินซื้อลอตเตอรี่กันให้ควักไขว่ไปหมด เห็นแล้วไม่สบายใจเลย ขนาดพระด้วยกันเห็นยังไม่สบายใจ แล้วญาติโยมเขาเห็นจะสบายใจหรือ โยมผ่องใสว่าอย่างไร ท่านถามโยมผ่องใสใจบุญ โยมคงไม่ว่าอย่างไรหรอกค่ะ ว่าน่ะไม่ว่า แต่ใจนั้นคิดว่าแบบนี้ไม่น่าเคารพนับถือ การเล่นหวยถือเป็นการพนัน และการพนันก็เป็นอบายมุข พระสงฆ์องค์เจ้าไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข และก็ต้องทำหน้าที่สอนญาติโยมให้เขาละอบายมุข โยมว่าพระที่ดีต้องเป็นอย่างนี้ ผมว่าพระเล่นหวยผิดครับ คือผิดต่อสมณสารูป พระที่เล่นหวยแสดงว่าขาดสมณสัญญา บุรุษที่แอบพึงใจนางสาวสายใยรักตอบ หลังจากรับประทานอาหารเช้า เขาก็นั่งหลับตามาตลอดทาง นั่งหลับตัวโอนเอ็นไปมาตามแรงกระแทกกระเทือนของรถ เพิ่งจะมาตื่นตอนที่ได้ยินเรื่องพระเล่นหวย จึงได้ถือโอกาสแสดงความคิดเห็น สมณะสารูป สมณะสัญญาหรือสมณะอะไรนะจ้าหลวงพ่อ แม่ชีป่วนถามท่านพระครู ท่านพระครูจึงถามบุรุษนั้น ด้วยคำถามเดียวกัน ผมไม่ทราบครับแต่ผมเข้าใจ ผมขอความกรุณาหลวงพ่อช่วยอธิบายด้วยครับ สมภารวัดป่ามะม่วงจึงอธิบายว่า สมณะสารูปก็คือความประพฤติอันสมควรของสมณะ ส่วนสมณะสัญญาก็คือความสำนึก ในความเป็นสมณะ แล้วก็ยังมีอีกคำหนึ่ง คือสมณะวิสัย หมายถึงลักษณะ ที่เป็นอยู่ของสมณะ ท่านตอบเกินคำถาม ขณะนั้นเป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา พระมัคคุเทศก์จึงขอไมค์จากท่านพระครู แล้วประกาศว่า เราจะไปฉันเพล และรับประทานอาหารกันที่วัดญี่ปุ่น จากนั้นก็จะนำขึ้นเขาคิชกูฏ ไปนมัสการพระคันธกุฎี ลงจากเขาคิชกูฏก็จะพาชมป่าไผ่อันรื่นรม ซึ่งในครั้งสุดท้ายพระเจ้าพิมพิสาร ทรงถวายให้เป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา คือเวรุวนาราม ท่านจะได้สวดมนต์นั่งสมาธิ เมื่อได้เวลาอันสมควร จึงนำท่านเดินทางต่อไปยังเมืองนาลันทา ซึ่งในครั้งพุทธกาลเคยเป็นหมู่บ้านชื่อ นาลันทาทกคาม เป็นถิ่นกำเนิดของพุทธอัครสาวกทั้งสอง คือพระสารีบุตรและพระมหาโมคคัลลานะ หลังจากฉันเพล และรับประทานอาหารกลางวันแล้ว คณะผู้แสวงบุญจึงพากันขึ้นรถอีกครั้ง เพื่อไปนมัสการพระคันธกุฎี ซึ่งอยู่บนภูเขาคิชกูฏ คนขับรถนำมาจอดที่เชิงเขา คณะผู้แสวงบุญลงจากรถแล้ว คนขับ จึงนำรถออกไปหาที่จอด กระเป๋าสองคน ลงมาคอยดูแลช่วยเหลือ เป็นต้นว่าช่วยไล่พวกขอทานที่มาพากันรุมล้อมคณะผู้แสวงบุญ ทางขึ้นเขาคิชกูฏไม่ลาดชันนัก ผู้คนสูงอายุที่ร่างกายยังแข็งแรง ก็สามารถเดินขึ้นได้โดยไม่ต้องจ้างคนหาม ซึ่งราคาค่าจ้างค่อนข้างสูง เพราะต้องใช้คนถึงสองคน คณะผู้แสวงบุญกำลังจะขึ้นเขา ก็พบกับคณะผู้แสวงบุญที่กำลังเดินทางลงมาจากภูเขา เสียงพูดคุยกันทำให้รู้ว่าเป็นคนไทย หากเห็นเพียงหน้าตา ไม่ได้ยินเสียงพูด อาจจะเห็นเป็นคนเนปาลหรือว่ามาจากแคว้นอัสสัม เพราะหน้าตาการแต่งกายเหมือนคนไทยมากจนดูไม่ออก ต้องอาศัยฟังจากภาษาจึงจะรู้ แม่ชีป่วนเข้าไปทักแม่ชีสูงอายุรูปหนึ่งพร้อมกับถามว่า ตอนขึ้นต้องจ่ายเขาหามหรือเปล่าจ๊ะ จ้างจ้ะ เขาคิดตั้งสามร้อยรูปี แต่พอหามไปถึงครึ่งทาง ฉันก็ลงเดินเองเพราะทนเหม็นกลิ่นแขกไม่ไหว แม่ชีสูงอายุบอกกล่าว แม่ชีขึ้นไม่ไหวหรือ จะจ้างแขกหามไหมฉันจะออกเงินให้ โยมผ่องใสแสดงความเอื้อเฟื้อ ไว้จ้ะขอบคุณ เท่าที่ออกเงินให้ฉันร่วมคณะมาด้วยก็เกรงใจจะแย่อยู่แล้ว ฉันไม่รบกวนหรอกจ้ะ เด็กหนุ่มสองสามคนถือไม้เท้ามาเร่ขาย เป็นไม้ที่ตัดมาจากต้นไผ่ ความยาวประมาณเมตรครึ่ง โยมผ่องใสจึงซื้อมาสองอัน อันละสิบรูปี ถือไว้ในมืออันหนึ่ง อีกอันหนึ่งส่งให้แม่ชีป่วนแล้วก็พูดว่า ใช้ไม้เท้าช่วยคงจะดีกว่าเดินตัวเปล่านะ ขอบคุณจ้ะ ขอให้ร่ำรวยนะคุณนะ แม่ชีป่วนให้พร การเห็นภรรยาอนุเคราะห์แม่ชี โยมเสงจึงกราบเรียนท่านพระครูและหลวงพ่อวัดดอนเมืองว่า ขออนุญาตซื้อไม้เท้าถวาย ไม่ต้องโยม ไม่ต้องอาตมายังแข็งแรง ถวายหลวงพ่อวัดดอนเมืองก็แล้วกัน ท่านพระครูบอกโยมเสง ผมก็ยังแข็งแรงเหมือนท่านพระครูนั่นแหละ หลวงพ่อวัดดอนเมืองปฏิเสธเช่นกัน อุบาสิกาสองคนเข้ามากราบท่านพระครู และบอกว่า เคยไปเข้ากรรมฐานที่วัดป่ามะม่วงหลายครั้ง โยมมาจากไหนกันล่ะ ท่านถาม คนอ่อนวัยกว่าตอบว่า มาจากวัดไทยนาลันทาค่ะ กำลังจะไปวัดไทยพุทธคยา แล้วหลวงพ่อมาจากไหนคะ อุบาสิกาอีกคนหนึ่งถาม อาตมามาจากวัดไทยพุทธคยา กำลังจะไปวัดไทยนาลันทา ท่านพระครูตอบ